อันนี้เผ็ดไหม
ไม่น่าเผ็ดนะครับ
ไม่เผ็ดแล้วมั้ง
ไม่เผ็ดละมั้ง เผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับเมื่อมีพริกครับแซ่บปะ
แซ่บหลายไหม
แซ่บหลาย
ลองไหม อร่อยนะ ลองกัดดู
ไอ้อ่ะ
ยังยังไม่ทันชิมเลย เออ กินไปก่อน รสชาติมันหวานหวานนะ
อันนี้ได้เรามาคุม
ไม่ขมลองชิมดู ลองกินดู ลองชิม ของดีๆไม่เอา
ไม่ได้เสียงอ่ะ
เสียงมันเป็นยังไงนะไหนทำเสียงให้มันมีฟังอีกทีสิ
ไม่
เสียงน้องพีหรือเปล่า เสียงน้องพีดื้อหรือเปล่า
ใส่
เออ
จะดูเหมือนไม่กินข้าว
อืม
อืม
พี่กินอะไรครับ
นะแซ่บแซ่บ
ไหนโชว์ให้พ่อพ่อดูหน่อย อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรนะกุนอะไรนะ
ก็มันก็
<laughs> จำไม่ได้ กุนเชียงเปล่า
เรื่อง
อืมกุนเชียง
กลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
กลัวอะไร หนูกลัวอะไรไหนบอกพ่อก่อน
กลัวไม่เสียงอีกกลัวไม่เสียงอีก
มันเสียงอะไรอ่ะ
จมน้ำ
น้ำอะไรไหนอ่ะ
น้ำมา
กลัวเสียงน้ำแอร์เนี่ยนะ
มันยังไม่เห็นได้ยินเสียงน้ำแอร์เลยลูก
มันน่ากลัวยังไงลูก หายกลัวยัง
หายกลัวละ
หาย อืม มันมีอะไรอ่ะลูกไหน บอกพ่อสิมันมีอะไร หนูเป็นอะไร
น้ำ น้ำครับ
แล้วเสียงมันเป็นยังไง ทำเสียงให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับเสียง
อย่างนี้เลยเหรอครับ
เสียงอย่างนี้เลย
เสียงมัน
เสียงที่แขนลูกสิกุนเชียงกระเด็นใส่แขนลูกก็ดำๆ
คุณเอากุนเชียงอีกไหม
ไออีก
อามี
อันนี้เผ็ดไหม
ไม่น่าเผ็ดนะครับ
ไม่เผ็ดแล้วมั้ง
ไม่เผ็ดละมั้ง เผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับเมื่อมีพริกครับ ไม่จ่ายยังยังครับ
มีแต่แดงๆ
ทีซี
แล้วรสชาติมันเป็นไงครับ
ส้ม
หืม
เกาะเกาะ
รสชาติมันเป็นยังไง
เกาะเกาะ
กรอบๆแล้วมันมัน มันเผ็ดหรือว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยว หืม
อันนี้อันนี้จะจะแตะ
มันเผ็ดหรือมันหวานมันเปรี้ยวน้องพี
มาหวา
มันหวานหนูชอบหวานหวานหรือว่าชอบเปรี้ยว
สับเกี่ยวเกี่ยว
ๆแล้วทำไมเวลาหนูไม่กินอะไรแล้วหนูบอกว่ามันเปรี้ยวอย่างเงี้ยล่ะลูก แปลว่าหนูชอบกิน หวานไม่ใช่หรอ
งงงงตัวเอง
ตกลงหนูชอบกินเปรี้ยวเหรอ
เอ้ย เนี่ย
เดี๋ยวจะพาเขาไปล้างมือนะ
อืม เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอามือ
ข้าวเหนียวกับกุนเชียงอร่อยนะ กินกับกุนเชียง
มัน
ไม่กินเหรอ ทำเป็นซูชิเลยรู้จักซูชิไหม ก็ทำให้ดูซูชิ ซูชิกุนเชียง นิดนึง อ่ะถือไว้ ถือไว้เลย
จะกินแกะข้าวเหนียว
อ่ะนี่ไงซูชิกุนเชียง นะ
ก็กินแกะข้าวเหนียว
เนี่ยลองกินดูก่อนอร่อย
ก็กินแกะข้าวเหนียว
ซูชิกุนเชียงไงลูก
เมื่อกี้ก็กินแกะข้าวเหนียว อืม เลยเลยเลย
งั้นพ่อกินนะ
อืม
อันนี้พ่อกินนะ
อืม
ของดีๆไม่เอา
จะไปทำอะไรเลยไหม เราไปกินคนเดียวเราไม่ให้พ่อกินเลย
แม่พ่อกินเลยเหรอ
น้องพี่กินหมดเหรอลูก
อืม
น้องพีข้าวเหนียวมันรสชาติเป็นไง หืม ข้าวเหนียวมันรสชาติเป็นไง
ชอบ
รสชาติเป็นไง
ชอบมา มาเปียกเปียก
มันแซ่บไหมแซ่บบอ
แซ่บแซ่บแซ่บปอ
แซ่บหลายไหม
แซ่บหลาย
พี่ธี กินกุนเชียงไหมลูกอ่ะป่ะ
เช็คขี้มูกให้พี่ธีหน่อย
พี่ธีพี่ธี พี่ธีกินกุนเชียงไหมลูกลองไหม อร่อยนะลองกัดดู
ไอ้อ่ะ
ยังยังไม่ทันชิมเลยเออ กินไปก่อนรสชาติมันหวานหวานนะ
ไม่ได้วางมาคุม
ไม่ขมลองชิมดู ลองกินดู ลองชิมดูลูก
ดีใคร
อืมกินคำเล็กๆเป็นไง หวานไหม ไม่หวานเลยกุนเชียงหวานนะ อร่อยไหมครับ
แล้วพี่เลยแล้วพี่
เนี่ยเดี๋ยวน้องพี่จะกิน เห็นไหม อร่อยไหม
เลย
เดี๋ยวข้าวเหนียวติดแก้ม อ่ะ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไหนบอกแบบนี้ที่รสชาติเป็นไงกุนเชียง ตกลงกุนเชียงอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมากมาก เอา
อร่อยมากเลยใช่ไหม
เอาเหนียวอีกไหม
เหรอ ไม่เอาอีกครับ
เอาไหมเอาข้าวเหนียวอีกไหม
อร่อย
อ่ะ
อร่อย
โถมามีจะเรียกพี่ธีมาหยิบให้ซะหน่อย